สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Aunty Nok Reading Tarot วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่า โชคใหญ่ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ ช่วงเวลานี้คุณจะได้พบกับความสดใส ความสุข ความสำเร็จในด้านต่างๆ ด้านการงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง คนที่ตกงานอยู่ ก็จะได้งานที่ทำตามใจหวังเลย คุณอาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆ แบบที่คุณไม่คิดไม่คาดฝันว่ามันจะได้ บางคนที่เคยประสบปัญหา ที่หาทางแก้ไข หาทางออกไม่ได้ แสงอาทิตย์บนไพ่เดอะซัน จะนำพาคุณไปพบทางออกของปัญหานั้น ความขุ่นมัว ความวิตกกังวลที่มีอยู่ในใจของคุณ แสงอาทิตย์จากไพ่เดอะซัน ก็จะนำพาความอบอุ่นไปสู่คุณ ให้คุณได้คลายกังวล คลายความวิตกใดๆออก คนที่ยังไม่มีคู่ คุณก็จะได้พบคู่ ส่วนคนที่กำลังเป็นแฟนและคบกันอยู่ คุณก็จะจูงมือกันไปเข้าสู่ประตูวิวาห์ บางครอบครัวที่ยังไม่มีบุตรสักที รอแล้วรอเล่า เห็นไหมคะ ม้าสีขาวกำลังนำพาเด็กไปให้คุณค่ะ คุณจะได้บุตรสมใจปรารถนา และอยู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุข Aunty เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ